ก็หลังจากที่วันก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการก๊อปวางแบบใหม่ของ Premiere Pro เวอร์ชันใหม่ๆครับซึ่งการก๊อปวางแบบใหม่ที่ผมได้อธิบายไปในคลิปนั้นครับมันเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Premiere Pro สองพันยี่สิบสาม ครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบใหม่หรือยังไม่ชินแบบใหม่ครับเพื่อนๆสามารถปรับให้ไปเป็นแบบเดิมได้ครับเดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะมาทำให้ดูครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนครับที่ทักข้อความเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนั้นครับว่าฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยยังสามารถปรับไปเป็นแบบเดิมได้ครับแล้วก็มาดูที่โปรแกรมของเราเลยครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ครับผมจะมาอธิบายแบบสั้นๆแล้วกันนะว่าฟังก์ชันใหม่เนี่ยมันเป็นแบบไหนครับฟังก์ชันใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือการก๊อปเนี่ยสมมุติเราก๊อปตัวนี้นะกด Ctrl C แล้วเวลาวางเนี่ยในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเราจะต้องมาเลือกด้านหน้าตรงนี้ใช่ไหมเราต้องเลือกลายว่าเราอยากจะวางลายไหนแต่เวอร์ชันใหม่ที่ผมบอกเนี่ยเวลาเราก๊อปเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเรากดวางเนี่ยมันจะวางที่ลายเดิมอย่างนี้นะอ่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงหรืออาจจะยังไม่ชอบแบบนี้เรายังสามารถปรับให้เป็นแบบเดิมได้เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะแล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะยังอยู่ที่ลายนี้ลาย V สาม วิธีการปรับให้กลับไปเป็นแบบเดิมนะครับให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับ edit นะครับแล้วก็มาที่ keyboard shortcut นะครับแล้วก็ให้เพื่อนมาพิมพ์ตรงช่องค้นหาครับพิมพ์คำว่า paste แล้วกัน P A S T E paste แบบนี้อ่าก็คือคำว่าวางนั่นแหละในเวอร์ชันเก่าๆเวอร์ชันที่ต่ำกว่า สองพันยี่สิบสาม ครับในคลิปนี้ผมจะพูดหมายถึงเวอร์ชันใหม่ก็คือเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็คือเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม ขึ้นไปแล้วกันนะแล้วก็ถ้าเกิดผมบอกว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็คือเวอร์ชันที่ต่ำกว่า สองพันยี่สิบสาม ลงมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง เลยนะ สองพันยี่สิบสอง ลงไปเนี่ยจะเป็นแบบเก่าหมดแล้วนะ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นแบบใหม่เขาเพิ่มตรงนี้เข้ามานะถ้าเกิดเพื่อนๆดูเนี่ยโปรแกรมของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่า สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหรือ สองพันยี่สิบสอง ลงไปเนี่ยด้านล่างตรงนี้เนี่ยสี่ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์คำว่า paste ตรงนี้นะไอ้สี่ตัวนี้เนี่ยของเพื่อนๆจะไม่มีนะอ่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะอันนี้เป็นโปรแกรมเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม นะครับให้เพื่อนมาดูตรงนี้ครับมันจะมีเขียนคำว่า paste to same track อ่า paste to same track เนี่ยมันก็จะแปลว่าวางที่แท็กเดิมวางที่แท็กที่มันอยู่อ่ะเออตอนนี้เนี่ย Ctrl V เนี่ยมันเลือกคำนี้อยู่ paste to same track ให้เพื่อนทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาเป็นตัวล่างนี่แหละ paste to target track target track ก็คือเป็นแท็กที่เราเลือกไว้อ่ะเออถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกแท็กไหนเนี่ยมันก็จะไปวางแท็กนั้นนั่นเองก็วิธีการเปลี่ยนเนี่ยให้เพื่อนมาติ๊กตรงนี้ออกก่อนก็ได้นะจะกดกากบาททิ้งไปเลยก็ได้หรือจะไม่กดก็ได้นะให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับด้านใต้ของ Ctrl V ตัวนี้นะก็คือไอ้แท็บตัวนี้เนี่ย paste to target track กดดับเบิลคลิกเลยนะดับเบิลคลิกปุ๊บปุ๊บอย่างนี้แล้วก็คลิกไปอีกทีนึงให้มันเป็นสีอย่างนี้นะแล้วให้เพื่อนกดที่คีย์บอร์ดกดตัวที่เพื่อนๆต้องการจะใส่เป็นคีย์ลัดอ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยผมต้องการจะใส่เป็น Ctrl V แทนไอตัวบนนะผมก็จะกด Ctrl แล้วก็ V ค้างไว้อย่างนี้อ่าเห็นไหม Ctrl V มันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะไอตัวนี้เนี่ยมันลบไปโดยอัตโนมัติแล้วอ่าแค่นี้เลยแล้วก็ให้เพื่อนทำการกดโอเค กดไปกดโอเคปุ๊บอ่ะอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้เนี่ยมันวางที่ track เดิมใช่ไหมแล้วก็ผมทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการก๊อปตัวก๊อปตัวนี้แล้วกันอ่ะไอตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ วี ห้า ใช่ไหมกดที่ตัวนี้แล้วกด Ctrl C ปุ๊บแล้วผมจะมาวางตรงนี้ตอนนี้เนี่ยมันเลือกอยู่ วี เจ็ด ใช่ไหมอ่าเรากด Ctrl V ปุ๊บเห็นไหมมันไปวาง วี เจ็ด แล้วมันไม่ได้วาง track เดิมแล้วเออสมมุติผมเลือก วี สาม อ่ะกด Ctrl V ปุ๊บเห็นไหมมันมา วี สาม ผมเอาตัวนี้แล้วกันไอตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ วี สาม อยู่แล้วใช่ไหมผมก็จะกดเลือกตัวนี้แล้วกด Ctrl C แล้วผมก็จะไปวาง วี เจ็ด แล้วกันอ่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกอยู่หลายๆ track นะอันนี้ดูให้ดีๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกอยู่หลาย track มันจะวางที่ track ล่างสุดเสมอสมมุติผมเลือก วี ห้า กับ วี เจ็ด แล้วผมกด Ctrl V เนี่ยมันก็จะไปวางที่ วี ห้า อ่ามันจะวางที่ track ล่างเสมอถ้าเกิดเลือกหลาย track นะสมมุติเราเลือก วี เจ็ด กับ วี แปด ก็มันก็จะไปวาง วี เจ็ด อ่าเห็นไหมอันนี้ง่ายๆเราเลือกอยู่ วี สอง วี ห้า วี หก วี เจ็ด วี แปด แล้วเรากด Ctrl V มันก็จะไปวาง วี สอง มันจะวางที่ลายล่างสุดที่สุดของมันเสมอนะเอออันนี้ก็แนะนำกันไว้สำหรับบางคนที่ยังงงๆการใช้ตรงนี้จริงๆผมเคยทำคลิปยาวๆอธิบายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไปแล้วนะใน YouTube ผมเพื่อนๆลองย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้ผมอธิบายพวกนี้ละเอียดมากๆก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตกันไว้นะสำหรับวิธีการปรับแก้ให้กลับมาเป็นแบบเดิมนะถ้าเกิดใครยังไม่ชินแบบใหม่หรือจะใช้แบบใหม่ไปเลยก็ได้ก็ใช้ให้ชินๆไว้หรือใครจะถนัดแบบไหนก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตข้อมูลแล้วกันนะใครชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะว่าชอบแบบนั้นเหตุผลเป็นแบบนี้แบบนี้ชอบไม่ชอบยังไงอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้นะใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับ